รายการล้อหมุนทั่วไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าสัปดาห์นี้พี่วีจะพาเราล้อหมุนไปเที่ยวที่ไหนกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคย วีล้อหมุนในรายการล้อหมุนทั่วไทยทางช่อง IPM ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งติดตามชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมมีทริปที่ไม่ไกลเมืองเลยฮะวันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดสระบุรี ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วผมได้ข่าวมาว่าเป็นข่าวดีนะครับ ก็คือว่าจะมีการรำถวายรอยพระพุทธบาทกันนะฮะในรอบ 400 ปีนะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย แต่ภาพที่ผมจะนำให้คุณผู้ชมได้ชมนั้นน่ะเป็นเพียงการซ้อมนะครับ งานจริงก็จะเริ่มวันที่ 18 19 20 18 เป็นการรำถวายนะฮะ 19 20 เป็นการทำบุญประจำปีตักบาตรดอกไม้นะครับ แต่เดิมเนี้ยเขาทำกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะฮะปีละครั้งครั้งละวันนะฮะแต่ปีนี้พิเศษนะฮะให้ 2 วันเลยก็คือ 19 20 ก็เผื่อคนที่จะมานมัสการเดินทางมาไกลจากพื้นที่นี้นะฮะจะได้มีเวลาเตรียมตัวกัน เจ้า Mazda CX-30 จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะฮะแล้วในทริปนี้นอกจากไปนมัสการรอยพระพุทธบาทกันแล้ว เราจะไปเที่ยวไหนกันคอยติดตามชมนะครับ
วัดพระพุทธบาทตั้งอยู่ที่ตำบลขุนโคลน อำเภอพระพุทธบาท ห่างจากตัวจังหวัดสระบุรีประมาณ 28 กิโลเมตร มีจุดเด่นของวัดอยู่ที่รอยพระพุทธบาทที่ประทับอยู่บนแผ่นหิน กว้าง 21 นิ้ว ยาว 5 ฟุต ลึก 11 นิ้ว ซึ่งตรงตามลักษณะของรอยพระพุทธบาททั้ง 108 ประการ และยังเชื่อว่าเป็นหนึ่งใน 5 รอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานด้วย วัดพระพุทธบาทเป็นอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 167 สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ผู้สร้างคือสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นไว้มูลเหตุที่จะทรงโปรดให้สร้างวัดนี้ เพราะสืบเนื่องมาจากพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นรอยพระพุทธบาทประดิษฐานณที่ตรงนั้น ทรงพระเจริญพระราชศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนัก สำหรับงานประเพณีหนึ่งเดียวของวัดพระพุทธบาทนี้ จัดขึ้นทุกวันเข้าพรรษาของทุกปี ดอกไม้ที่ใช้จะเน้นเป็นดอกหงเหินที่จะบานในช่วงนี้ นานวันเข้าชาวบ้านก็เรียกกันง่ายๆว่าดอกเข้าพรรษา แล้วจะยืนรอถวายดอกไม้แก่พระสงฆ์อยู่สองข้างทาง หลังจากพระรับบิณฑบาตดอกไม้มาแล้ว ก็จะนำไปสักการะรอยพระพุทธบาทต่อไป อีกกิจกรรมสำคัญก็คือ ระหว่างที่พระสงฆ์เดินลงจากมณฑปนั้น พุทธศาสนิกชนจะนำน้ำสะอาดมาล้างเท้าพระ ซึ่งถือว่าน้ำที่ใช้ล้างเท้านั้นเสมือนได้ชำระบาปของตนเอง
นี้ เป็นโอกาสอันดีนะครับ ได้มาดูการซักซ้อม ของงาน ลำถวาย พระพุทธบาทครบรอบ 400 ปีนะฮะ เป็นครั้งแรกนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดู บรรยากาศนางรำนะฮะว่า สวยงามแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ
ซึ่งยังมีอีกที่หนึ่งน่าสนใจ ขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ บอกเลยว่าไม่ใช่วัดสำหรับสายมูน่าจะถูกใจไม่น้อย ต้องแวะไปไหว้สักการะเสริมบารมี คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย ทำงานกิจการเจริญรุ่งเรืองกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เลียบคลองระพีพัฒน์ฝั่งตะวันตก เดิมคนพื้นที่คุ้นชินเรียกกันว่า บ้านหนองตาโล่ ตามตำนานความเชื่อของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2502 เนื่องจากการขุดขยายคลองชลประทานบริเวณนั้น ประตูระบายน้ำถึงตรงที่เป็นเนินดิน ขุดกันอยู่หลายวัน เนื่องจากเนินดินมีลักษณะแข็งผิดปกติ แต่ก็ขุดได้ไปโดยรอบก็ได้เห็นเป็นองค์หลวงพ่อท่าน และในปีพุทธศักราช 2505 ชลประทานได้มีแผนงานปรับปรุงถนนคันคลอง รถได้ทำการขุดไปรอบๆฐานเกือบถูกองค์หลวงพ่อ ทันใดนั้นก็เกิดฟ้าผ่าทันที ทั้งที่ไม่มีเค้าลางเมฆฝน คนขับรถหยุดทันที กระโดดลงมาขอขมาหลวงพ่อ โดยไม่กล้าขุดดินต่อ
คุณผู้ชมครับ2 วัน 1 คืนแล้วนะฮะผมมาเที่ยวสระบุรีวันนี้ ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ แต่เผอิญนึกขึ้นได้ว่า เจ้า Mazda CX-30 นี่ถึงเวลาที่จะได้เข้าเช็คตามระยะแล้วนะครับ มาดูกันว่าศูนย์ Mazda นั้นอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วจะใช้เวลาตรวจเช็คที่คิวนานหรือเปล่านะครับไปครับเราไปที่ศูนย์ Mazda กันเลยครับ สุดท้ายแล้วผมก็มาถึงศูนย์ Mazda จนได้ นะฮะวันนี้เจ้า CX-30 ของผม ได้ตรวจแน่นอนนะฮะหวังว่าจะไม่แอดมิดแล้วกันนะครับวันนี้โชคดีมาก มาเจอผู้จัดการคุณต้นนะฮะ ธนากรเนื่องคุณ ดูแลศูนย์แห่งนี้นะครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับพี่วีครับ มีอะไรครับชัยครับวันนี้
อ๋อ วันนี้ ผม เอา CX-30
ครับ
ทีแรกผมว่า จะขับกลับกรุงเทพแล้ว
ครับผม
ไม่ได้ กลั
ครับ
วว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากลางทาง
ครับ
นะครับวันนี้ขอฝาก
ได้เลย
CX-30
ตรวจเพื่อความมั่นใจ
ได้นะครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
คุณต้นครับ
ครับ
ศูนย์เนี้ย
ครับผม
อยากให้คุณต้นพาทัวร์พาดูหน่อยนะครับว่า
ได้เลยครับยินดีครับ
มีอะไรบ้าง
ได้ครับที่เราครบวงจรเลยที่สระบุรีคือตอนนี้นั้นทั้งฝ่ายขายทั้งศูนย์บริการทั้งซ่อมสีตัวถังนะครับเรามีพร้อมนะครับคือมั่นใจได้เลยพี่วีเดี๋ยววันนี้เราชมกันว่ามีอะไรบ้าง
โอ้เห็นไหม ไปคุณผู้ชมตามผมมา
อันนี้จะเป็นในส่วนของศูนย์บริการนะครับพอยมีพร้อมทีมช่างได้รับการ certify มาทั้งหมด
ครับ
นะครับตรงนี้พี่วีมั่นใจได้เลยว่ารถพี่วีเนี่ยได้รับตามมาตรฐานมาตรเซลแน่นอน
ครับ
นะครับ
ผมถามเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เป็นหนักเป็นเบามาที่นี่เป็นยังไงฮะ
มาที่นี่จบครับเพราะที่นี่ของเรานะครับนอกจากที่ว่าจะเป็นศูนย์บริการด้วย
ครับ
นะครับยังมีซ่อมสีตัวถังอยู่ด้านชั้น2 ด้วย
โอ้สุดยอดเลย
คือครบที่นี่จบเลย
ครับ
นะครับโดยทีมช่างที่ได้รับการ certify มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของศูนย์บริการหรือว่า body paint
ครับ
นะครับ
ขณะเข้าบริการเนี่ยนะครับที่ผมอยากรู้คือว่า
ครับ ครับ
ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรา
ครับ
นะครับเขาใช้บริการเรา
ครับครับ
เขาต้องมาตามระยะทางของเขาเองหรือเรามีการโทร
อ๋อ
ไปบอกแจ้งลูกค้าว่า
อ่า
รถคุณถึงเวลาแล้วนะอะไรนะอย่างนี้แหละครับ
อ่า ครับ ครับในส่วนของเรานะครับ
ครับ
ถ้าถึงดีลในการที่ว่าจะต้องเข้ารับบริการนะฮะ
ครับ
เราจะมีทีมน้องที่เป็นน้อง SA โทรแจ้งลูกค้าว่ารถถึงระยะแล้ว
โอ้โหสุดยอด
นะครับตรงนี้การลูกค้าในส่วนของการลืม
ครับ
นะครับคือเป็นการเตือนว่ารถลูกค้าถึงรอบ 20,000 โลสมมุตินะครับให้เข้าบริการนัดหมายวันเข้าวันไหนดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับลูกค้ามานั่งรออาจจะมีรถเราไปส่งที่โรบินสันทานข้าวรอดูหนังรอได้
โอ้โหเป็นยังไงคุณผู้ชม
นะครับ เป็นไง
เอาใจใส่เหมือนแบบเป็นญาติสนิทเลย
<laughs> ครับคือเราดูแลกันในจังหวัด
ครับ
หรือว่าจะต่างจังหวัดเราดูแลหมด
ครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้ ศูนย์มาสด้าที่นี่มีแคมเปญอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ในส่วนแคมเปญฝ่ายขายนะครับในส่วนฝ่ายขายณตอนนี้นะฮะเดือนนี้แคมเปญแรงมากเลย
ครับ ครับ
นะครับมีทั้งดอกเบี้ย
เออ
0% มีทั้งฟรีดาวน์นะครับในส่วนรถเล็กรถใหญ่
เออ ครับ
รถใหญ่ก็ตระกูล CX อย่างของพี่วีก็มีโปรโมชั่นในดอกเบี้ยนะครับมีโปรแกรม
ครับอ๋อครับ
MUS ดูแลให้
ครับ
นะครับตรงนี้
แล้วถ้าอย่างผมอยู่แถว
ตอบโจทย์
พระรามสองอย่างเงี้ยแต่ผมมาที่เนี่ย
ครับ อยากซื้อที่นี่
แล้วถูกใจรถที่เนี่ย
ไม่มีปัญหาครับจองที่นี่ได้เลย
อ้าว
ทำสัญญาที่นี่ได้เลย
แล้วผมต้องขับรถจากพระรามสองมานี่เหรอ
ไม่ใช่เลยพี่วีในส่วนของ Mazda Auto Gallery ของเรานะครับเป็นกรุ๊ปค่อนข้างกรุ๊ปใหญ่
ครับ ครับ
นะครับเรามี Mazda ที่อยู่ในกรุ๊ปเราอยู่4ที่
ครับ
ให้พี่วีเลือกรับตามจุดนั้นได้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่สระบุรี
ครับ
วังน้อย
ครับ
ร่มเกล้าปทุมธานี
ครับ โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม
นะครับคือเราสามารถเลือกที่รับได้เลย
โอ้โหเป็นไง
จะได้ที่ไหนได้เลย
ออกที่ไหนแต่ใกล้บ้านที่ไหน
ได้เลย
ได้เลย
นะครับแคมเปญเหมือนกันทุกที่
ครับ
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าไม่รบกวนมากไม่ทราบเห็นว่ามีซ่อม
ครับ
body ด้วย
ซ่อมบอดี้อยู่ชั้น2
คุณต้นครับ
ครับ
ที่บอกผมว่าจะมีน้องๆคอยโทร
ครับ
service ให้ลูกค้า
ครับ
ครับ
ด้านนี้เลยครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องรับรองลูกค้านะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนศูนย์บริการก็จะมีน้องๆที่รับการ certify มาทั้งหมดนะครับเมื่อกี้ที่ถามในส่วนของในการที่ว่าจะมีการนัดหมายลูกค้าแบบไหน
อืม ใช่ใช่ใช่
น้องพวกนี้ครับทำหน้าที่ตรงนี้
อื
นะครับในการโทรนัดหมายว่าจะเข้าเช็คระยะเมื่อไหร่นะครับรอบกี่โลนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับพี่บีครับ
ม เสียงหวานหวานน่ารักน่ารักนี่น้องทั้งนั้นเลย
ของสระบุรีทั้งนั้น
โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชม
ครับผม
ตัวจริงตัวจริงมาแล้วนี่เสียงจริงนี่นั่งอยู่นี่
นะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
นะครับคุณผู้ชมมาสระบุรีนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นรถมาสด้าออกจากตรงไหนถ้าคุณแวะมาที่นี่ได้เลยนะฮะยินดีบริการอยู่แล้วโดยคุณต้น
ครับ ยินดีครับ
ธนากรเนื่องกลุ่น
ยินดี ยินดีครับยินดีครับ
คุณต้นครับ
ครับ
ท้ายนี้ผมอยากให้คุณต้น
ครับ
ฝากถึง ลูกค้าหรือผู้ที่จะมาใช้บริการ
ครับ
ที่ศูนย์มาสด้าสระบุรี
ครับ
แห่งนี้ครับ
ครับก็ในส่วนของความพร้อมของ Mazda สระบุรีนะครับ
ครับ
คือเราก็มีความพร้อมในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านงานฝ่ายขาย
ครับ ครับผม
นะครับฝ่าย service
ครับ
แล้วก็ฝ่าย body paint นะครับซึ่งจะตอบโจทย์ลูกค้าในหลายๆด้านนะครับ
ครับ
ผู้ที่ว่าจะซื้อรถใหม่ลูกค้าที่ว่าจะซ่อมบำรุงลูกค้าที่ว่าจะซ่อมจากอุบัติเหตุเราก็มีรองรับทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากว่าในส่วนของโชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน
ครับ
นะครับติดถนนใหญ่เลยตรงข้ามกับค่ายอดิศรนะครับโชว์รูมใหญ่เห็นง่ายอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับอยู่ฝั่งขาออกไปทางโคราชครับ
โอ้โห โอ้โห โอเค
โอเค นะครับตรงนี้ก็คืออยากจะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมมาดูรถ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเข้ามาใช้บริการได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วีด้วยนะครับที
อู้ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับยินดีเป็นอย่างยิ่ง
่มาให้เราดูแล
ยินดีครับยินดีครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่วีครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมครับอาร์มจักรพงศ์ครับในช่วงทดสอบลองขับครับซึ่งในช่วงทดสอบลองขับสัปดาห์นี้ครับนั่นเองผมก็เอาเจ้าตัวรถที่อยู่ข้างๆผมครับก็คือเจ้าตัว Mazda CX-30 นั่นเองผมซึ่งเป็นรถ crossover SUV ครับ
เจ้าตัว Mazda CX-30 ตัวนี้ครับ เป็นรถ crossover SUV ไซส์ขนาดกลางที่ผมถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ครอบคลุมเลยทีเดียวครับผม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองเอง หรือไม่ใช้งานในต่างจังหวัดเองครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับผม เจ้าตัว Mazda CX-30 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าถึง 165 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 213 นิวตันเมตรเหลือๆครับผมในการใช้งานในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะขึ้นเขาทางชันทางเรียบนะครับผม มาดูภายนอกครับ ภายนอกก็สวยงามครับ ตามสไตล์ในแบบฉบับของ Mazda ครับ กับโคโดดีไซน์นั่นเองครับผม เป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวครับ เห็นแล้วสะดุดตา มีเอกลักษณ์ของตัวเองครับ ด้านหน้ากระจังใหญ่ๆ โลโก้ใหญ่ๆ ที่ซ่อนเรดาร์ไว้ในนั้นนะครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคันครับ 360 องศาครับ แล้วก็ระบบการช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ เพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผมจะมาพูดถึงการขับขี่ที่ผมได้นำไปขับขี่กัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าได้เจอเกือบทุกสภาพอากาศเลยครับ ทั้งถนนแห้งถนนเปียก เพราะว่าช่วงนี้ไปในช่วงหน้าฝนครับผม มีฝนที่ตกหนักค่อนข้างพอสมควรนะฮะ แล้วก็ได้มีขึ้นเขาลงเขาบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่า ตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็น ระบบฟังก์ชัน การช่วยเหลือการขับขี่ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับผม ล้อหมุน Special News โค้งสุดท้ายก่อนการเปิดรับสมัครนักวิ่ง บุรีรัมย์มาราธอน 2025 ฝ่ายจัดการแข่งขันเผยผลสำรวจความพึงพอใจของนักวิ่ง โดยผลโหวตทัพใหญ่กองเชียร์ที่มีจำนวนมากกว่านักวิ่ง ได้คะแนนสูงสุดด้วยเอกลักษณ์ Night Run ที่จัดเต็มแสงสีเสียงและดนตรี คึกคักตลอดเส้นทาง ได้รับการขนานนามว่าเทศกาลดนตรีที่มีความยาวมากที่สุด เปิดรับสมัครวันที่ 3-4 สิงหาคมนี้ ทั่วโลกผ่านช่องทางออนไลน์
8 ปีของการที่พวกเราร่วมกันหลายคนเริ่มตั้งแต่บุรีรัมย์มาราธอนครั้งที่ 1 เราใช้เวลาในการต่อสู้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนในบุรีรัมย์
And where down we go, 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 where down we go, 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 and where down we go, way down we go. Oh, you let your feet run wild. Promise, promise we all. Way down we go, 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 way down we go.
ก็สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่2นะครับที่เรามาจัดงานแข่งขันในรูปแบบ Street Circuit นะครับที่ชื่อ PT สงขลากลางปีนะครับสำหรับปีนี้นะครับมีกิจกรรมอย่างอื่นๆ มากมาย ไม่ใช่เพียงแค่แข่งรถอย่างเดียวนะครับเรายังมีกิจกรรมสำหรับเด็กนะครับมีกิจกรรมสำหรับคุณผู้หญิงนะครับแล้วก็ยังมีการถ่ายทอดสดรอบสนามเพิ่ม grandstand ต่างๆนะครับแล้วก็มีกิมมิคในการเปิดตัวรถ prototype นะครับซึ่งจะเป็น iconic นะครับของงานในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะแพรไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย แพรอยู่ที่สนาม TT Assen Circuit ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แพรได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้มีโอกาสบินมาที่ Dutch GP เพื่อเก็บภาพบรรยากาศไปฝากแฟนๆ ชาวไทยทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ให้แพรมาสัมภาษณ์นักแข่ง MotoGP กับช่วง Exclusive Interview with MotoGP Riders presented by Sport Authority of Thailand ค่ะ และการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ อยากให้เพื่อนๆ เห็นว่าบรรยากาศสนุกๆ แบบนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเราแน่นอน ในเดือนตุลาคมนี้ที่สนามช้าง International Circuit ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรจะไปสัมภาษณ์นักแข่งคนไหนบ้าง และจะไปถ่ายมุมไหนบ้าง ตามแพรมาเลยค่ะ Do you look forward to the most in 2024?
It has been a big challenge this season for me, and it's important to keep strong, to stay strong in the hard moments, and to keep working. This is what we are doing. Just work to try to build a better package to be able to be back on top.
This season is a new journey towards your childhood dream. What is the most joyful thing you get to do or learn from this bike?
It's great. It's a really great feeling working with all the engineers, with all the Japanese. It's since when I was a child that I was dreaming this. So now that I achieved it, it's great. We are trying to do our best to build a perfect package during this season, but it's not so easy. But for sure, when we will arrive there, will be the best moment ever for us.
How about Joan? Last year you showed your cooking skill in Pad Thai GP contest. You remember?
I remember well.
Okay. <laughs> There any Thai dish or favorite Thai dish did you want to learn to cook?
I need to learn a bit more to how to cook the pad Thai. Even that was not so bad. I had a good help on that event.
What about Luca? You know Pad Thai?
But I love pad Thai, so for me it's perfect.
Hello Fabio, hello Rins. I'm so excited to see you both of you today. How has you been doing?
Yeah, everything good so far. Waiting for tomorrow jump on the bike.
Yeah, feeling right, and looking forward to go on track tomorrow.
It's not an easy to start the season, but you never give up and always fight like a champion. How would you rate yourself this season?
<laughs> To rate myself is difficult because the result was not really there, but I will give my best to fight for the best position as possible and try to bring Yamaha to the top and fight for better positions.
And the next question is for Rins. This is your first year as a Yamaha rider. What are you thought the plans for the next part of the season?
Well, as you say, this is my first year in Yamaha, and we are improving, developing the bike together, all the team. So the plans for the rest of the season is trying to get a good results.
What did you love the most about Thailand apart from the rest?
For me, it's Pad Thai. The fans are great. I love the temperature in Thailand. Maybe a little bit too hot. I don't know if mango sticky rice is from Thailand or not.
Ah, yes, mango sticky rice is from Thailand.
So this is also super nice.
But it's true that the dessert that I like is the mango with that rice. That is so good also.
You like pad Thai, you like Thai food. Next time maybe they bring a lot of Thai food to you.
No spicy, please.
Okay, no spicy. Okay, and what about you, Rins?
Well, about Thailand, I like the people, the atmosphere is so good.
Hopefully I will meet you all in my grandstand in Thailand. So enjoy it and looking forward to see you there. Bye bye.
Hello, Pecco.
Hi.
It's my pleasure to see you here today, and I know that all Thai fans are very super excited to see you too as well. Hello, Enea. How have you been doing?
Yeah, fine. Not bad, not bad.
Okay. So today I have some question for you, and I hope you don't mind to say something to the Thai fans. You have got 3 podiums so far this season, and you are the title contenders. What is your expectation in 2024?
We try to win in every races, and will be not simple, but can be a title contender. And well, I'm motivated for this, no?
So the first question is, the 2024 season is getting more exciting and unpredictable. What do you expect from now on, and how hard is it to keep the number one on your bike?
I'm very looking forward to see what will happen at the rest of the season. I'm quite sure that our potential is very, very high, and we are aiming to win again the title.
What do you love the most about Thailand apart from the rest?
Apart the track, I really like the food. See, satay.
In Thai we call satay.
Okay. And fried rice, pad thai, many things.
I think pad Thai is good, and also when it's so spicy.
And what about Thai fans?
Thai fans are incredible. They love us, and you can clearly see every time we are there, they are very, very. They make a lot of noise for us, so it's great.
We will come very early and very soon, and we are very excited because it's a very beautiful place, and it's really hot. It's a difficult critical condition, but it's good for us.
Very looking forward to race there.
I want to invite all the Thai fans, and it will be a really good race.
And we have a chance to meet them.
PT Grand Prix of Thailand.
See you at the Chang International Circuit.
<laughs> Ciao.